สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาทำการสอนเพิ่มการกดถูกใจนะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะครับไอ้ที่ผมไฮไลท์ไปเมื่อกี้นะครับ คือตรงนี้นั่นเองถูกใจมันก็จะขึ้นมาเลยเนาะทำยังไงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปแล้วไปทำตามกันเลย อย่างแรกเลยนะครับทุกคนนะครับไปที่ Google ก่อนนะครับ พิมพ์ไปเลยนะว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ตัวนี้นะครับเว็บไซต์ก็อยู่ลิงก์แรกเองนะครับ ให้กดคลิกเข้าไปเลยนะ อ่าพอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีแล้วให้ทำการล็อกอิน แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครใช้งานก่อนนะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับ ทั้งสี่อย่างนี้นะอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับ ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกอ่าแล้วก็อีเมลตัวนี้นะครับ สามารถมั่วได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้อีเมลจริงของเรานะครับ ไม่ต้องกลัวเนาะอ่าก็มั่วไปเลย แต่ขอเป็นสองนามสกุลนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น at hotmail at gmail นะครับ ก็ทำตามมาได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่าผมจะพิมพ์เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับอ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่าก็ให้กดทำการสมัครใช้งานแล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันเลยนะครับ อ่าแล้วตอนนี้ผมก็ได้ล็อกอินเข้ามาสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เว็บไซต์ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทุกท่านสามารถมาเล่นฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากใช้สีดำนะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็นใช้สีขาวตัวนี้ได้เลยนะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ผมถนัดสีดำนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้อ่าแล้วเจอหัวข้อหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ก็สามารถเลือกได้เลยนะสี่บริการแพลตฟอร์มหลักๆนะครับ จะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับอ่าที่เป็นบริการแนะนำก็มี แล้วก็เป็นหมวดหมู่ย่อยออกไปก็มีนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็เลือกกันง่ายๆเลยนะครับ สามารถเลื่อนดูได้เลยอ่าส่วนใครที่สนใจแพลตฟอร์มตัวอื่นนะครับ ไปเลื่อนลงมาล่างสุดได้เลยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้แพลตฟอร์มตัวอื่นได้เลยนั่นเองนะครับ หมวดหมู่ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็สามารถรับชมกันได้อ่าเดี๋ยวผมจะ ไปเลือกหัวข้อข้างบนนะครับ เพราะว่าตรงหมวดหมู่ก็จะเป็นแพลตฟอร์มตัวนั้นนะ ถ้าเลือกด้านบนนะครับอ่าผมก็จะมาตรงหัวข้อ TikTok นะครับ แล้วดูตรงหมวดหมู่กันใหม่นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อของเพิ่มหัวใจเนาะอ่าถ้าใครมาทำหัวข้ออื่นก็สามารถเลือกกันได้เลยนะครับ ผมก็เป็นเพิ่มหัวใจและดูตรงบริการนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าต้องการอ่าบริการแบบไหนนะครับ จะเป็นรับประกันหรือไม่รับประกันนะครับ หรืออันที่เขาแนะนำหรือว่าจะเป็นบริการดีที่สุดนะครับ ก็สามารถตัดสินใจกันเองได้เลยนะครับ ผมจะเอาเป็นหัวข้อแรกแล้วกันแล้วกันนะครับ จะเป็นรับประกัน สามสิบ วัน แล้วก็เขาแนะนำด้วยนะครับ ตัวนี้ และอ่านหมายเหตุที่เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนทำอะไรอย่างอื่นนะครับ ก็พออ่านแล้วนะจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยอ่าเป็นลิงก์รูปหรือลิงก์คลิปวิดีโอของเราก็ได้นะครับ ให้กดไปที่คลิปนั้นนะครับ Copy link นะครับ แล้วก็วางได้เลยนะครับ แล้วเจอหัวข้อปริมาณนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยว่าต้องการยอดไลค์หรือว่าถูกใจเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ขั้นต่ำทางเว็บไซต์นะครับ เขาจะให้อยู่ที่สิบนะครับ สูงสุดเป็น หนึ่งแสน เนาะ ผมก็ปั๊มไปยี่สิบนะครับ พอค่าบริการขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ อ่าระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดไลค์ TikTok เพิ่มขึ้นได้เลยนะครับอ่าใช้บริการง่ายกันดีนะครับ ภายใน หนึ่ง นาทีเองนะครับ ถ้าไม่รวมที่ผมพาสมัครข้างหน้านะครับ ก็แค่ หนึ่ง นาทีแล้วก็ได้ยอดไลค์เพิ่มขึ้นกันแล้วนะครับของ TikTok นะครับอ่าตัวนี้นะครับก็ดีมากๆเลยนะ จะเป็นเพิ่มความน่าเชื่อถือของ TikTok ของเราได้นั่นเองนะครับ ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ดีเหมือนกันนะครับ การทำการตลาดออนไลน์ตอนนี้ก็สำคัญนะครับ TikTok กำลังมาแรงเลยนะอ่าก็ลองทำกันดูนะครับอย่างที่ทำการรอกันนะครับ ผมขออนุญาตไปดูยอดถูกใจเดิมก่อนนะครับ จะเป็น เก้าแปดหนึ่ง ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวพาใช้งานเว็บไซต์ก่อนนะครับ กดที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ได้นะครับ ดูประวัติย้อนหลังนั่นเองอ่าเลขรหัสออเดอร์ตัวนี้นะครับ สามารถแจ้งเขาได้เลยนะครับ ถ้ารอนานเกินไปหรือว่ายอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ ตุ๋ยจะขอเร่งยอดนะครับ สามารถก๊อปเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับ ส่งไปให้แอดมินนะ เดี๋ยวแอดมินทำการดูแลให้อ่าแล้วจะมีหัวข้อลิงก์บอกเรา มีบริการบอกเนาะ แล้วก็ค่าบริการที่เราจ่ายไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่าแล้วมีระบบบอกด้วยนะครับ ว่าระบบทำอะไรอยู่นะครับ ว่าเราดำเนินการแบบนี้นะครับ ก็จะบอกอยู่อ่าแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงินนะครับ อ่าการเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ ห้า ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับอ่าอั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับอ่าถ้าใครนะครับสนใจและก็สะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีแบบอ่าเป็นสแกนแนบสลิปนะครับอ่าทุกธนาคารเนาะเราสามารถเอาสลิปนะครับอ่ามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลยอ่าหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับคำแนะนำตรงกลางเนาะอ่าในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับอ่าแล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็นอ่าตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงินอ่าหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะอ่าแล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะ แล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลยอ่าแล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับอ่าหรือว่าถ้าใครนะครับอยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่าอ่าอยากให้แอดมินเร่งไวๆเลยก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะอ่าสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรงอ่าก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เขาจะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับทางไลน์เนาะอ่าแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะอ่าลิงก์ของเรานะครับก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม หรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเราเนี่ยแหละส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับเอาละครับ ตอนนี้การกดถูกใจของผมก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น หนึ่งพันสิบเอ็ด แล้วนะอ่าก็แถมให้มานิดนึงนะครับ นิดๆหน่อยๆก็ดีเหมือนกันนะครับ การใช้งานเว็บไซต์ก็ดีมากๆเลยนะครับ ได้ไวด้วยนะครับ ก็รอไม่กี่นาทีเอง หนึ่งถึงสอง นาทีเองนะครับ ก็ได้แล้วเนาะอ่าถ้าใครสนใจเพิ่มกดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม หรือว่าเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ กระตุ้นยอดการตลาดของตัวเองนะครับ ก็สามารถมาใช้งานที่เว็บไซต์นี้กันได้เลยนะอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ หรือว่าลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถกดมาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ